ก็ขาดอีก100ครับ ก็ เกือบแย่เหมือนกันเลยเมื่อกี้
ก็คำเตือนนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม
อ่ะ ไม่เคยเข้าฟรีสปินเกมมวยนะ หรือเคยเข้าวะผมจำไม่ได้ แต่ผมไม่เคยเข้านะ ไปดูกันไปจะเข้าไหม ค้างหมดเลยอะเกมมันที่เข้าเล่น ก็รับชมเพื่อความบันเทิงครับ4 นาทีในการบ่น หมด demo หยุดดิ หยุด เล่นจริง เล่นทันที ตกลง ล็อกรอบมาก่อน ล็อกรอบมาก่อน โอเคเพิ่มไป ไป ยังไม่จ่ายนะ ต้องหลอกล่อมันออกก่อน ไป ถึงเวลาเพิ่ม ไม่เคยเข้าฟรีปินเลยนะครับเกมนี้ ผมเบ็ดทั้งเบ็ด40นะอย่างหมดอะหมดตังค์อะ ไม่เข้าอะ โอ้เบ็ด8 บาทจ่ายดีนะ เอาโตไป คนแก่ เมื่อย ไปปิดเทอร์โบไอ้ปิดออโต้ปิดเทอร์โบก็ผิด ไม่มีอะไรลง ไม่มีอะไรลง เต็มแถวไหม ไม่เต็มแถว ลงมาโอ้โหเข้าจนได้เพิ่งเคยครั้งแรก มาแล้วครับ ใส่ปาตีเกมเหมือนมวยไทย ว่าวแรก ว่าวสอง ว่าวสาม ว่าวสี่ไหมล่ะลูกพี่ว่าวห้าเลยเอา ว่าวหกไปเลยลูก อีกสองตามาหมด ดู200กำไรนะ กำไรไม่สุดท้าย เข้าในสุดเราก็เข้าฟรีเกมเกมนี้นะ โบ๊ะ กดเบอร์ โอ้โหเข้าคือว่ากำไรนะ คืนทุนแล้วนะ โอ้ปีปินเข้าครั้งแรกก็ ถือว่าโอเคนะแต่มันเกลือนะผมว่า มันเกลือไปหน่อย เอายังไงดีครับ โอ้โหดูจะได้วาย มาสัก3แถวเนี่ย ดู scatter นี่เราก็อยู่ทุนแล้วนะ ไป เพิ่ม bet ดู วาย2แถวไม่ได้ใช้ หนึ่งกำปั้น หนึ่งกำปั้น โอ้โหดูหนึ่งกำปั้น เงียบยิบ โบไป หลักรอมัน มาไหม โอ้โหเกือบลง โอ้โหดูไม้ไม่มีต่อเนื่องเลยนะ พอ คืนทุนอีกแล้ว ขอเข้าฟิลิปปินส์อีกรอบนึงดิอยากรู้มันจะเกลือมากไหน ขอเข้าฟิลิปปินส์อีกรอบนึงได้ไหม เสียดายจัง ขอเข้าฟิลิปปินส์อีกรอบนึง โบ๊ะ โบ๊ะ ไม่ลงนะ เพิ่ม bet มามันไม่ลงเลย ขอว่าวฟิลิปปินส์อีกรอบหนึ่ง ไปเดี๋ยวจีทิปดู โอ้โหเข้าเนื้อแล้วครับขาดทุน200แล้ว เข้ามา เข้ามา มา คนแกโอ้โหดูฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ ขอเถอะ โอ้ยไม่ลง ลงยากนะครับ ขออีกรอบนึงไม่ได้เหรอ วายไม่ได้ใช้อีกแล้ว ไป ดูดิกำปั้น ไว้สองแถว โอ้โหดูดิวายไม่ได้ใช้ ไม่เข้าฟิลิปปินส์รอบหนึ่ง ยากนะ วายสองแถว ไปจบคลิปเพียงนี้ดีกว่า ไม่ไหวแล้วนะไม่เข้าเลยสวัสดีครับ